นี่เห็นปะเห็นเบ็ดมันโพงสิครับ ปึ๊บเลย นี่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  นี่ครับนี่ เสร็จเนี่ยนี่ใส่เบ็ด โอ้บักไงเลยพี่น้องไอ้ป๊าดนี่ เอ๊ะนี่เนี่ย อันนี้นี่นี่ นี่รุ่นตัวแรกครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดียามเมื่อแรงครับ เปิดไม้ครับ เป็นคลิปแรกเป็นครั้งแรกของปีนี้เนาะ เอาเดี๋ยวเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าดิพามาเฮ็ดหยังครับ เดี๋ยวกลับกล้องครับแป๊บหนึ่งเนาะ หญ้าเขียวพึบครับเบิ่ง ลุยน้ำพี่น้องเอ้ยมาลุยน้ำครับ มาลุยน้ำ เฮ้ยปลาแล่นครับขึ้นปลาครับผู้น่ะแล่นไปทางบุญเหรอ ว่าดิพามาใส่เบ็ดปลาฝาได้ครับเด้อ คลิปแรก ของปี เปิดไม้แรก เอาเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวเตรียมเบ็ดแป๊บนึงเนาะ นี่แหละครับนี่ ผูกไว้น้ำปลาหญ้าครับ อันนี้เป็นมันหมูด้วยครับเด้อมันหมูติดหนังครับเขาตัดเป็นท่อนเป็นท่อนครับนี่ เหยื่อครับเหยื่อ อันนี้เป็นโตเบ็ดครับอันนี้นี่ครับเบ็ด เป็นเบ็ดผูกเด้อครับเด้อ อันนี้เป็นสาย PE เบอร์8ครับ สาย PE นี่สายนี่ไว้ประมาณจัก 3-4 เมตรเด้อครับเด้อสายนี่เพื่อที่ให้มันคาบแล้วมันที่กลืนไปเรื่อยๆครับส่วนเบ็ดนี่เบ็ดอีเขียวครับ เบ็ดเบอร์12นะครับเด้อเบ็ดอีเขียวเบ็ดเบอร์12นี่ครับจุ่มยานี่ จุ่มยานี่ครับนี่จุ่มเป็นที่เฮาก็ผูกไว้เลย ผูก ไว้แน่นๆจักหน่อยครับ นี่นะ ผูกไว้นี่เลย ปึ๊บ ผูกเป็นเงื่อนกระตุกครับ เดี๋ยวมันที่แก่ว่าได้ <laughs> นี่แล้วแล้ว มันนี่ส่วนเหยื่อครับนี่เด้เหยื่อเฮานี่เด้ต้องแรงอยู่นี่เนาะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ครับเหยื่อนี่เนาะเขาว่างไว้นี่เลยครับนี่ นี่ว่างไว้นี่เลยนี่ปั๊บเลยนี่แหละซ้ำนี่แหละจบครับ นั่นทางนั้น ทางนั้นเขาก็ผูกไว้ครับ จุดนี้ใส่หนึ่งครับหนึ่งอยู่หัน สองสามสี่หลังครับใส่ไปสี่หลัง ขอดหญ้าไว้น้ำครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะนั่นครับขอดเฮ็ด ขอดปลายหญ้าเฮ็ดตอปอไว้นั่นนั่นนี่ นั่นแหละอยู่ตรงกลางกองนั่นนั่น นั่นแหละนี่ยายไว้นี่ ไปเดี๋ยวดิพาไปทางอื่นอีกครับไปนี่ไปใส่ทางอื่นจะข้าว นี่ครับปลาตรึมรถอยู่นี่เลือกขนาดเด้อพี่น้องเด้อนี่ แคบๆซ้ำนี่ครับ พอน้ำมันตีโค้งมาหันครับมันดักลงหนีเลยนี่เป็นว่างเลยครับถ่วมหัวมิดจัดเลยมองนี่เลือกแห้งนี่ที่ไปใส่อุ้มนี่ครับจากสองหลัง นี่คนมาเห็ดห้อยไปแต่นางสิบเบ็ดได้นี่ นี่ดิ <laughs> คนเกาหลี นางตกเชียงหลิว ปลาฝามันบ่ได้มักอยู่นำน้ำเลิกๆเด้อครับเด้อ มันมักอยู่นำน้ำพอเพียงขาเข่านี่ น้ำที่เป็นทรายครับ นี่อย่างอุ่ม สวดสวดออกมาจั่งซี้ครับ เฮาดักไว้เลยหลังหนึ่ง เฮาใส่ไว้เลย มันสิหากินเลาะๆ ป่าครับ ปลาฝา เอา เดี๋ยวสิใส่เบิ่งอีกครับ จักหลังหนึ่งนะครับ เบิ่งใกล้ๆ เอา น้ำเลิกครับ บ่ได้เอากล้องตัวติดหัวมาครับ ก็เลยได้ปักเอา กล้องตัวนี้มันชัดครับ มันชัดกว่า มันเห็นดีกว่าครับ มันจ๋ากว่า ครับ คมยิบเลย กล้องตัวนี้ กล้องตั้ง นี่ครับ เหยื่อเฮาเนาะ อันนี้ก็เป็นเบ็ดครับ เฮาปัก นี่เฮาปักทะลุปึ๊บ นี่ เห็นปะ ไอ้เบ็ดมันโพงสิครับ นี่แหละเฮาก็ผูกไว้เลยครับ เดี๋ยวนี้ เฮาผูกไว้เลยนี่ ผูกไว้นี่แหละ จุ่ม จุ่มใส่กันหลายๆ จักหน่อยครับ เกี่ยวจักรอบหนึ่ง เกี่ยวอ้อมจักรอบหนึ่งครับ ปึ๊บหมด บ่มีไปครับ มัดไว้จั่งซี้ ถืกแล้วมันก็สิพันลุ่มอุ้มอยู่นั่นแหละ พันลุ่มอุ้มอยู่ในป่านี่แหละ นี่ เฮาก็ขอดไว้นำครับบัดนี้ ขอดปลายหญ้าครับ นี่ ปึ๊บ เห็นบ่บุ กล้องต่ำหมดคือใด นี่ครับ ส่วนเหยื่อนี่เฮาก็วางไว้นี่ครับ เหยื่อนี่แหละ วางไว้รอๆ ป่านี่ครับ นี่ ตอกแลกไว้นี่ จบครับนี่ ส่ำนี้เลย เอา เดี๋ยวรอลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิพามายามครับ พามายามพู้นแหละ ข้ามคืนพู้นแหละเนาะ เดี๋ยวสิลงไปใส่ หั้นแยกหลังหนึ่ง หลังหนึ่ง เป็นสาม แล้วขึ้นใส่แถบนี้ไปหาหั้นกับพ่อครับ ขึ้นไปหั้นมันอยากน้ำเลิก นี่ล่ะ เอา รอลุ้นนำกันครับ ตอนมายามเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบพี่น้องเอ้ย <laughs> มันบ่มีเวลามายามครับมื้อเช้านี่ ยามมื้อแลงของมื้อใหม่นะครับนี่ 24 ชั่วโมงแหม ใส่เบ็ดแหม ป๊าด คักอีหลีว่ะ คักขนาดเลย นี่ครับ หลังหนึ่งใส่ไปซื่อนี่ อยู่โซนนี่มีสี่หลังครับ ไปเนาะ เดี๋ยวลงไปเบิ่งนำกันเด้อ ว่าอันนี้มีหยังกินเบ็ดบ่ <laughs> คักขนาดใส่เบ็ดข้ามมื้อข้ามคืน หลังหนึ่งใส่ไปนี่ มีหยังซ้ำบ่ มีหยังกินเบ็ดบ่ โอ้ย เงียบมิดอิมซิม นี่ สายยังคือเก่าอยู่ นี่ นี่ เหยื่อยังคือเก่าอยู่ครับ เหยื่อ นี่เด้ เหยื่อ <laughs> ปาด ข้ามมื้อข้ามคืนแหม บ่มีหยังกินเบ็ดแหม ปลาฝาบ่มีบ่ หรือจั่งใด อันนี้หลังแรกแล้วเด้อ รอลุ้นนำกันครับ 10 กว่าหลังเบ็ด ประมาณ 12 ครับ ประมาณ 12 นี่แหละ เบ็ดนะ 12 หรือ 14 นี่แหละ จำบ่ได้คือกัน เดี๋ยวสิพามาใส่ลอบจักมื้ออยู่ครับ นี่ใส่ในป่าหญ้านี่แหละ มื้อวานมา โอ้ย ปลาบึมบั่มบึมบั่ม ปลาคักอีหลี ตึงเปี้ยเลยครับ หลังนี่ ตึงเปี้ยเลย นี่ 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 น่ะ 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 บักใหญ่เด้มึงส่งนี่ อิหยังวะ นี่ นั่น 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 นี่ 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 นี่ครับ นี่ เสร็จ เนี่ย แต้มแรกครับ แต้มแรกมาแล้ว เนี่ย ยินอยู่นิดอยู่ นะ ใหญ่เติบอยู่เด้ เห็นโตอยู่ครับ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง ห่าง นี่ แต้มแรก ไหนล่ะ โอ้ พันดีแท้ พันนิดอิงติงเลย โอ้ บักใหญ่เลยครับเนี่ย ใหญ่เติบครับ ใหญ่เติบ เดี๋ยว เดี๋ยว ประมาณโลกว่านี่แหละ ใส่โลอยู่ นี่ ใหญ่เติบครับ นี่ มาแล้ว ปลาฝาตัวแรก <laughs> ปาด ข้ามมื้อข้ามคืนเด้ครับ คักอีหลีว่าใส่เบ็ดอะ ธรรมดาเลย เดี๋ยวครับ แป๊บนึง แกะก่อน เดี๋ยวสิให้เบิ่งโต ตัวใหญ่เติบอยู่ เดี๋ยวเด้อ นี่ไง มาแล้ว เดี๋ยวเอาขึ้นไปใส่ถุงก่อนครับ ใส่ถุงจะเข้ากัน เดี๋ยวเด้อ แป๊บนึงครับ เดี๋ยวจับให้เบิ่ง มันดิ้นบ่ได้ครับ มันดิ้นบ่ได้ มันสิผิดกฎทางยูทูบอีก ยาก ยากเจ้าของ เดี๋ยวเด้อ แป๊บนึง นี่ ตัวใหญ่เติบครับ นี่แหละ ใส่สวย โล ประมาณโลครับ บ่ฮอดโลกว่าดอก ประมาณโลนี่แหละ นี่ ได้การเลย มาแล้ว แต้มแรก ใส่ถุงนะครับ ยามสองหลัง อีกตัวหนึ่ง นี่ครับ ปลาอยู่นำป่าหญ้านี่แหละ เนี่ย แล่นนำป่าหญ้าหมู่บ้านมาใส่อยู่นี่ ใส่เบ็ดอะ คักอีหลี ปลาบึ้มบั่มบึ้มบั่มเนาะ โอ้ย โพดโพปลาอีหลี เพิ่นดีอยู่ในนี่ เดี๋ยวสิพามาใส่ลอบ เอาลุ้นเบ็ดนำกันครับ ทริปนี้ ทริปนี้ลุ้นเบ็ดนำกันก่อน หลังนี้เงียบ หลังนี้ เอ้ย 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 อิหยัง เฮ้ย พุ่น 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 ปลาติ ปลาแล่นครับ ว่าเป็นปลาถืกเบ็ด บ่มีหยังหรอก หลังนี้ เงียบกริบเลย แล่นตำปลา ตึมตำ ตึมตำปลาไปเนี่ย ปลา คักขนาดเลย ปลาหลายดี มันหนังน้ำขุ่นครับ มันน้ำขุ่น มันมาจอบยิงบ่ได้ น้ำมันขุ่นแนมบ่เห็น ต้องเอาลอบมาใส่เอา ได้การเลยล่ะ ลอบ น้ำมันอยากเลิกครับ โซนทางนี้ น้ำเพียงเอว มันเลิกๆ จั่งซี้ ปลาฝาบ่ค่อยอยู่ ปลาฝา มันมักอยู่นำน้ำตื้นๆ พุ้นน่ะ ดึงไปพุ้นน่ะ ปลาดุก ปลาดุกน้อย คาบเหยื่อ นี่ บ่มีหยังครับ สี่หลังแล้วเด้อ รอลุ้นนำกันครับ เหลือประมาณ 10 นี่แหละ นี่ว่านนี่ บึ้มบั่มบึ้มบั่มอยู่นำหมู่นี่ ปลาตอนลงมา นี่ครับ ใส่ลอบนี่ ใส่ไว้นำซอกจั่งซี้นะ โอ้ย จบเลยครับนี่ คักขนาด เหมาะอีหลี มีโซนนี่มีสี่หลังครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างล่างก่อน ใส่ฮอดพุ้นคือได้บ่ ใส่ฮอดช่วงข้างล่าง มีสี่หลังว่ะ แต่ว่าหลังนี่สายตึงเปี้ยเลย แต่บ่ดึงครับ สายตึงซื่อๆ ปลาดุกน้อยเลย ตึงเปี้ยเลย สาย นี่ สายตึงเปี้ยเลยว่ะ เดี๋ยวตึงเข้ามาในป่าไป อิหยังบ่ นี่เด้สาย นี่สายเบ็ด โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ป๊าด 2 โลนี่ครับ ปลาฝาตัวนี้ ใหญ่แฮงครับ พุ้นน่ะ ปื๊ด พุ้นน่ะ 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 เดี๋ยว เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งก่อน บักใหญ่ปะ ใหญ่คัก ตัวนี้ ใหญ่อีหลี หลังหนึ่งก็ตึงเปี้ยเลย เรียบร้อยอีกพี่น้องเอ้ย นี่ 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 นี่ครับ นี่ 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 ตัวรุ่นตัวแรกเลย นี่ เอ๊ะ นี่เด้ อันนี้ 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 นี่ รุ่นตัวแรกครับ ซ้ำกันกับตัวแรก สิได้เอาขึ้นไปใส่ถุงก่อนครับ ถุงบ่ได้เอาลงมานำ เอากระสอบมาใส่ นี่เด้ รุ่นตัวแรกครับ เดี๋ยวเด้อ แป๊บนึง เด้ นี่ ซ้ำตัวแรกเลย PE เบอร์ 8 ครับ บ่มีขาด PE เบอร์ 8 เดี๋ยวเอาขึ้นไปเอาถุงจะเข้ากันเด้อครับเด้อ ขึ้นไปเอาถุงแป๊บนึงครับ สองตัวซ้อนเลย อยู่หม่องนี้ ใหญ่เติบอยู่ หลังหนึ่งอยู่นี่ หลังหนึ่งอยู่พุ่นครับ เดี๋ยวไปเอาตัวนี้ก่อนครับ เอาตัวใหญ่ๆ นี่ น้ำหน่อยๆ ครับ น้ำพอเพียงขาเข่านี่ เดี๋ยวได้ครับเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อ นี่ครับ น้ำ นี่ซ้ำนี่ ฮอดบ่ฮอดขาเข่าครับ น้ำ นี่แหละ ซ้ำนี่แหละ มันมักอยู่นำแบบนี้แหละ บักใหญ่ ตัวนี้ครับ ใหญ่ขนาดเลย นี่ ดีอยู่นี่ ใหญ่เติบครับ อ๋อ ใหญ่ดีนะครับเด้อ ใหญ่คัก บักใหญ่เลย เดี๋ยวเด้อ แป๊บนึงครับ ใหญ่จับบ่ได้กันเด้ พูดนะ เบิ่งครับ 2 โลกว่าๆ พุ้นละ ใหญ่เติบครับ ป๊าด โอ้ย บักใหญ่เลยว่ะ มันสามครับ เว้ย สี่หลัง ห้าหลังนี่แหละ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งก่อน มีหยังกินบ่ โอ้ย เงียบกริบครับ ส่วนทางนี้บ่มีหยังกินเลย บ่มีหยังกินเบ็ดเลย เหยื่อยังคือเก่าอยู่ โอ้ย คันมีเวลาใส่ไปอีก ได้การคือกัน <laughs> มันบ่มีเวลามายามครับ ใส่เบ็ด หลายๆ คนก็อยากให้ไปใส่เบ็ดกบ หลายๆ คนก็อยากให้ไปใส่เบ็ดปลาครับ มันบ่มีเวลาไปเนาะ คันมีเวลาไปได้อยู่ครับ ได้การอยู่ เฮาต้องเฮ็ดงานนำ เฮ็ดงานนำครับ ตรงนี้ก็เงียบมิดเลย บ่มีหยังกินเลยจริงๆ วังเทิงได้การเลย วังเทิง เหลืออีกสองหลังก็ได้ สองคือสามหลัง คือหลังหนึ่งนี่แหละ ลูกซื้อนี่หลังหนึ่งครับ หลังสุดท้าย นี่เงียบเลย น้ำไหลๆ ครับ น้ำเป็นไหลๆ เห็นบ่ บ่ค่อยกินปลา มันสิมักกินอยู่น้ำนิ่งๆ หน่อยๆ แล้วก็เป็นทราย หล่อนอยู่เด้ปลาดุก มันส่งปลาดุกหน่อย นี่ล่ะ เอาเดี๋ยวที่พาขึ้นเบิ่งผลงานครับ มานี่เด้อ ได้การอยู่ครับ ได้การอยู่ มันโตมันใหม่ นี่ครับ อันนี้น้องใหม่เด้อ น้องเดียวครับ อันนี้ทีมงานมือเก่า <laughs> ทีมงานมือเก่าครับนี่ โอ้ บักใหญ่นะครับเด้อ ครับ อีกตัวหนึ่งเอาใส่ถุงนี่ครับ ให้น้องไป อีกตัวหนึ่งพูนครับ สองคนพู้นย่างไปเกาหลี เดี๋ยวนะ
อันนี้พวกใครเนาะ
สองคนย่างไปแล้ว เพิ่นได้ เพิ่นดีใจคักพู้นครับ ย่างไปแล้วพู้น พู้น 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 พู้นถือถุงย่างก้องจ้องจ้องไปพู้น พู้นอะ ดีใจหลาย ไปแล้ว อีกตัวหนึ่งได้สามครับ ได้สาม เอาสิลาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เดี๋ยวพาจัดเมนูครับ นี่แหละ บักใหญ่ๆนี่แหละ พู้นอะ มึง โพดโพครับ เอา มันสิออก มันสิออก เอาสิลาครับเนาะ สวัสดีครับ นั่นละ เอาไปใส่ ใส่แล้วก็ผูกไว้ อันนี้เพิ่นกำลังปลูกผัก นี่ ผักเลี้ยงไรไส้ ถ้าเบิ่งตอนมันงามครับ บรรยากาศดี ยามมื้อแลง พระอาทิตย์ตกแล้วครับ นากะดำแล้ว นี่นา โอ้ย คลองนาเขาเจ้าตรงริ้วเลย คัก
ไอ้แม่งคือว่าปลูกข้าวโพด